We must be in agreement with God's word.
เราต้องเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้านะ
Agree with God
เห็นด้วยกับ พระเจ้า
and walk into what He has prepared for you today.
และเราจะได้ดำเนินชีวิตในสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับเราในวันนี้
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
But this week, we're talking about the power of agreement.
ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยเราแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของพลังในการเห็นด้วยกัน
And this is a spiritual warfare every day in our lives.
แล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกวัน
When we learn to agree with God every single day,
เมื่อเราฝึกฝนตัวเองที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้าทุกๆวัน
we accept the power of the benefits of the gospel of Jesus Christ.
เท่ากับเราเองก็เปิดใจที่จะรับเอาผลประโยชน์ที่เกิดจากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนกางเขน
We literally open our lives to the power of the gospel.
เท่ากับเรากำลังอนุญาตให้พลังของข่าวประเสริฐเนี่ยทำงานในชีวิตของเรา
Faith is agreement.
ความเชื่อก็เท่ากับการเห็นด้วยกัน
Faith is acceptance.
ความเชื่อคือการยอมรับ
And so when we agree with the gospel of Jesus Christ,
และเมื่อเราเองได้เห็นด้วยกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
we are accepting what God offers.
เรากำลังยอมรับในสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ เรา
So in our minds, in our hearts, we must agree with God every day.
ในความคิดจิตใจของเราเราควรที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้าทุกๆวัน
We cannot walk in faith without agreeing with God.
เราไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้นะ ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับพระเจ้าก่อน
And so we have used many scriptures to show you this truth.
แล้วเราเองก็ได้เปิดเผยให้คุณได้เห็นความจริงนี้จากข้อพระคัมภีร์หลายข้อแล้วด้วย
All right, so let's read these scriptures here.
ให้เรามาอ่านจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะ ครับ
Okay, that's Luke 1:34 to 38.
ลูกาบทที่1ข้อ34ถึง38
Then Mary said to the angel, "How can this be, since I do not know a man?"
มารีถามทูตสวรรค์นั้นว่าจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรในเมื่อข้าพเจ้าเป็นสาวพรหมจารี
And the angel answered and said to her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that Holy One who is to be born will be called the Son of God.
ทูตนั้นตอบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิ์อำนาจขององค์ผู้สูงสุดจะปกคลุมเธอ ดังนั้นองค์บริสุทธิ์ที่ประสูติมาจะได้ชื่อว่าพระบุตรของพระเจ้า
Now indeed Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is now the 6th month for her who was called barren.
แม้แต่เอลิซาเบธญาติของเธอยังจะได้บุตรชายทั้งๆที่ชราแล้วและนางซึ่งใครๆว่าเป็นหมันก็ตั้งครรภ์ได้6เดือนแล้ว
For with God, nothing will be impossible.
เพราะไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า
Verse 38, then Mary said, "Behold, the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word. And the angel departed from her.
ในข้อที่38มารีกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตามที่ท่านกล่าวเถิดแล้วทูตสวรรค์นั้นก็จากนางไป
Now, of course, This is quite a unique event here.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่พิเศษมากๆเลย
So the angel of God comes to Mary, who is a virgin,
ทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นได้มาหามารีซึ่งมารีก็ยังเป็นสาวพรหมจารี อยู่
and says, you shall conceive a son.
แล้วก็บอกว่าท่านเองนั้นน่ะจะตั้งครรภ์พระบุตรของ พระเจ้า
And he will be the savior of the world, the Son of God.
แล้วก็บุตรชายของเธอนั้นก็จะเป็นพระบุตรของพระเจ้า
Now, can you imagine, what was going on in the mind of Mary?
คุณลองคิดดูแล้วกันว่ามารีได้ยินแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในความคิดของเธอ
Obviously, she has never heard ever in her life of a virgin, becoming pregnant with a child.
เธอคงไม่เคยได้ยินหรอกว่าจะมีหญิงสาวพรหมจารีเนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งก็ตั้งครรภ์ขึ้นมา
There is no human <laughs> being that has experienced that.
แล้วก็ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนด้วยที่ได้รับประสบการณ์อะไรแบบนี้
I mean, naturally speaking, that's impossible.
ถ้าเราพูดกันตามฝ่ายธรรมชาติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
But the angel came and announced, that's what God's going to do.
ทูตสวรรค์ได้มาหามารีแล้วก็ประกาศเรื่องนี้กับเธอและบอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทำ
He said, the power of the Holy Spirit will come upon you and you will conceive the baby Jesus or the Son of God.
เพราะว่าทูตนั้นก็ได้บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิ์อำนาจขององค์ผู้สูงสุดนั้นจะปกคลุมเธอและเธอเองก็จะตั้งครรภ์
Now, we can read this and think, well, the angel came, so it's easy for Mary to accept that.
เราอ่านตรงนี้เราก็อาจจะบอกว่าการที่ทูตสวรรค์มาปรากฏกับมารีแบบนี้เนี่ยมันก็คงจะง่ายแหละที่มารีจะยอมรับอ่ะ
But I believe it was not that easy.
แต่ผมคิดว่ามันก็คงจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
Because in that society,
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในสังคมของเขา
there's a lot of shame if an unmarried woman, conceives a child.
มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้แต่งงานอ่ะแล้วอยู่ๆก็ตั้งท้องขึ้นมา
That can be a very embarrassing thing in that society.
มันก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆเลยในสังคม
So it was not easy for Mary, I believe.
ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่ได้ง่ายสำหรับมารีหรอกนะ
But then notice in verse 38,
แต่ให้เราดูในข้อที่38
she says, let it be to me according to your word.
เธอได้บอกว่าขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตามที่ท่านกล่าวเถิด
She ended up agreeing with the word of God.
เธอก็จบลงด้วยการเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้า
She ended up agreeing with the will of God, the plan of God.
เธอจบลงด้วยการเห็นด้วยกับสิ่งที่เป็นความประสงค์และแผนการของพระเจ้า
In other words, Mary is saying,
หรือในความหมายหนึ่งก็คือมารีบอกว่า
I don't fully understand this.
คือจริงๆฉันเองก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดหรอกนะ
I don't know how this is going to happen.
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับฉันยังไง
But I agree with God's will, God's plan.
แต่เอาเป็นว่าฉันก็จะเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้าและแผนการของพระองค์
What if she said no that day?
แต่ถ้าในวันนั้นมารีบอกว่าไม่เอาดีกว่าล่ะ
She could have said no.
คือจริงๆเธอปฏิเสธได้นะ
And I believe God could have found another virgin,
แล้วผมคิดว่าพระเจ้าก็คงจะไปหาหญิงพรหมจารีคนอื่นแทน
right? Mary could have disagreed with that news.
คือมารีก็อาจจะไม่ยอมรับกับข่าวนี้อ่ะ
And her story would have been different.
คือเรื่องราวในชีวิตของเธอก็คงจะไม่เหมือนตรงนี้แล้วแหละ
But because she accepted, she agreed with God,
แต่เป็นเพราะในวันนั้นเนี่ยเธอยอมรับเธอเลือกที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้า
her life was transformed.
ชีวิตของเธอเองก็เปลี่ยนแปลงไป
And she had the privilege of conceiving the Son of God, Jesus Christ, the Savior of the world.
และเธอก็ได้รับสิทธิพิเศษในการที่จะเป็นคนที่ตั้งครรภ์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้แล้วก็เป็นพระบุตรของพระเจ้า
By agreeing with God, she walked into the plan of God for her life.
ด้วยการเห็นด้วยกับพระเจ้าก็เลยทำให้ชีวิตของเธอได้ดำเนินต่อไปในแผนการของพระองค์
What I'm saying here is this.
สิ่งที่ผมพูดตรงนี้เลยก็คือ
When God's word comes to us,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาในชีวิตเรา
when God's will and plan is revealed to us,
เมื่อพระเจ้าได้บอกให้เรารู้เกี่ยวกับแผนการและก็ความประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตเรา
God needs our agreement.
นั่นหมายความว่าพระเจ้าก็ต้องการการเห็นด้วยของเรานะ
God needs us to accept His will, His plan for our lives.
พระเจ้าต้องการที่จะให้เรานั้นน่ะคือเชื่อยอมรับไงในแผนการของพระองค์
It's not going to happen automatically.
คือไม่ใช่ว่าแผนการของพระองค์จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่าง อัตโนมัติ
See, God reveals, God invites, He does not force.
คือพระเจ้าเปิดเผยกับเราละ และหลังจากนั้นพระเจ้าก็ชวนเรา เพราะพระองค์จะไม่มีวันบังคับเรา
That's why every single day we have the freedom to choose the Word of God or not,
ทุกๆ วันเนี่ยเราจึงมีอิสระนะที่เราจะเลือกว่าอยากเชื่อตามถ้อยคำหรือไม่
you see. To agree with Him or not.
หรือว่าจะเห็นด้วยกับพระองค์ไหม
And so we have a choice.
เราเองก็มีโอกาสเลือก
Our daily experience reveals to us
ประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็เป็นการเปิดเผยกับเราอยู่ แล้ว
that we can agree with things that are opposite of what God is saying.
ว่าเราสามารถเลือกจะไปเห็นด้วยกับสิ่งที่ตรงข้ามกับถ้อยคำของพระเจ้าก็ได้
You see, that's the kind of freedom we have.
นั่นคืออิสรภาพที่เรามีอยู่ในชีวิต
And so we must choose every day to agree with God.
ดังนั้นเราควรที่จะใช้อิสรภาพตรงนี้ในการเลือกเห็นด้วยกับพระเจ้าทุกๆ วัน
When we agree, we accept.
เพราะเมื่อเราเนี่ยเห็นด้วยก็เท่ากับเรายอมรับ
And when we accept, we walk into God's plan for our lives.
และเมื่อเรายอมรับเราก็จะเห็นว่าเราได้ดำเนินชีวิตในแผนการที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับเรา
Mary experienced God's plan
มารีเองก็ได้รับประสบการณ์กับแผนการของ พระเจ้า
because she agreed with God's plan.
เพราะว่าเธอเองเลือกที่จะเห็นด้วยกับแผนการของ พระเจ้า
It's the same way we can also experience God's plan
จริงๆก็เหมือนกันนะ เราก็สามารถจะได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระเจ้า ได้
when we agree with God's plan, God's will revealed through His Word.
เมื่อเราตัดสินใจที่จะเชื่อเห็นด้วย แล้วก็ยอมรับในแผนการหรือความประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา
Now, notice the angel did not say,
เห็นไหมว่าทูตสวรรค์เนี่ยไม่ได้บอกนะว่า
Mary, this is what God wants to do,
มารีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากทำนะ
and you have no choice.
แล้วก็เธอไม่มีสิทธิ์เลือก
No,
ไม่ใช่
God doesn't work that way.
พระเจ้าไม่เคยทำงานด้วยวิธี นั้น
If you go back to the Garden of Eden,
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูในสวนเอเดน
God gave Adam and Eve the choice.
คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าก็ยังให้ทางเลือกการตัดสินใจกับอาดัมและเอวา
Mary had a choice.
มารีเองก็มีโอกาสเลือก
I mean, Jesus himself, when he came to this earth, he had a choice.
พระเยซูคริสต์เองตอนที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์เองก็มีโอกาสเลือก
And he chose to submit to the will of the Father.
และพระองค์ก็เลือกที่จะยอมจำนนกับความประสงค์ของพระบิดา
In the same way, we all have a choice.
เราก็เหมือนกันนะ เรามีโอกาสเลือก
It's not forced upon us.
มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้ามาบังคับเรา
And so choose to agree with God every day
แต่อยากจะหนุนใจให้เราเลือกที่จะเห็นด้วยกับพระเจ้าทุกวัน
and experience what God has in store for us.
แล้วเราก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราด้วย
There's another scripture that we will read together.
ก็ผมอยากที่จะพูดถึงในข้อพระคัมภีร์สักนิดนึงจากในเนื้อเรื่องที่เราจะอ่านด้วยกัน
And we'll probably continue this tomorrow as well.
แล้วเราก็จะแบ่งปันความจริงจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยในวันพรุ่งนี้ต่อด้วย
But in Numbers 13, 26 to 33,
ในกันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 26 ถึง 33
we see the story of how Moses sends 12 spies to spy out the land, the promised land, the land of Canaan.
เราก็ได้เห็นว่าโมเสสเนี่ยได้มีการส่งสายลับไป 12 คนเพื่อจะไปสอดแนมดูในดินแดนแห่งพระสัญญา
And how these 12 spies came back with reports.
แล้วสายลับ 12 คนนี้เองเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับคำรายงานของพวกเขา
Now, we all know the story of how the 12 spies brought two different reports.
เราก็รู้เรื่องราวตรงนี้ดีว่าสายลับ 12 คนเนี่ยเมื่อเข้าไปสอดแนมแล้วกลับมาก็จะมีคำรายงานแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน
10 spies said, we will not be able to take the land because there are giants in the land.
เพราะว่าสายลับ 10 คนนั้นเนี่ยก็บอกว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปยึดครองดินแดนนั้นเพราะว่ามีคนอาศัยอยู่แบบเหมือนเป็นยักษ์เลยตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
But Joshua and Caleb said, God has said it's given to us, we can surely take the land.
แต่โยชูวากับคาเล็บบอกว่าไม่นะพระเจ้าเนี่ยได้รับปากสัญญาแล้วพระเจ้าจะมอบดินแดนนั้นให้กับเราดังนั้นเราสามารถที่จะยึดครองได้
Now, what I want to show you from this story is this,
สิ่งที่ผมเองอยากจะให้คุณได้เห็นจากเรื่องราวตรง นี้
that the 10 spies did not agree with God.
คือสายลับ10คนเนี้ยเขาไม่ได้เห็นด้วยกับพระเจ้า
Joshua and Caleb agreed with God.
มีแต่โยชูวาและคาเล็บเท่านั้นที่เห็นด้วยกับพระเจ้า
Because remember, God already said,
เพราะอย่าลืมนะว่าพระเจ้าได้พูดไปแล้วไง
I have given you that land.
ว่าเราเนี่ยได้มอบดินแดนนั้นให้เป็นกรรมสิทธิ์กับท่าน
Not I will give you.
ไม่ใช่ว่าเอาละเดี๋ยวเราจะให้
He said, I have given you that land.
แต่พระองค์บอกว่าเรามอบดินแดนนั้นให้กับเจ้า
God has already promised.
คือสำหรับพระเจ้าพระเจ้าถือว่าพระเจ้าสัญญา แล้ว
But the 10 spies saw the circumstances and the challenges.
แต่สายลับ10คนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เห็นถึงสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วก็ความน่า ท้าทาย
And instead of agreeing with God's promise,
แทนที่เขาจะเห็นด้วยกับคำสัญญาของพระเจ้า
they agreed with the challenges.
เขากลับไปเห็นด้วยกับปัญหาที่เกิด ขึ้น
They agreed with the circumstances.
เขากลับไปเห็นด้วยกับสถานการณ์
And as a result, they did not accept what God said.
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือเท่ากับเขาไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่พระเจ้า พูด
But Joshua and Caleb
แต่โยชูวากับคาเล็บนั้น
agreed with God.
เห็นด้วยกับพระเจ้า
They accepted the promise of God.
เขาเองยอมรับในคำสัญญาของพระเจ้า
And they said, in spite of what circumstances and challenges there are, we are able to take the land.
เขาก็เลยบอกว่าต่อให้มันจะมีปัญหามีความน่าท้าทายสถานการณ์จะเป็นแบบนี้นะแต่ยังไงก็ตามเราสามารถยึดครองดินแดนนั้นได้ แน่
All right, if you read the rest of the story,
ถ้าคุณอ่านในส่วนที่เหลือของเรื่องราวตรงนี้ ทั้งหมด
you learn that it was only Joshua and Caleb and their generation that actually entered the promised land.
คุณก็จะได้เรียนรู้ว่ามีเฉพาะโยชูวาคาเล็บแล้วก็ลูกหลานของเขาเท่านั้นนะที่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในดินแดนนั้นได้
Those 10 spies and their generation,
ส่วนผู้ที่สอดแนม10คนนั้นกับกลุ่มที่เป็นลูกหลานของเขา
they could not enter.
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ใน นั้นได้
So here we learn again
จึงทำให้เราได้เรียนรู้จากตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
that to walk in the plan of God,
ว่าการที่เราจะดำเนินชีวิตในแผนการของพระเจ้า
to experience what God has prepared for us,
การที่เราจะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้
we must be in agreement with God's word.
เราต้องเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้านะ
Agree with God
เห็นด้วยกับ พระเจ้า
and walk into what He has prepared for you today.
แล้วเราจะได้ดำเนินชีวิตในสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับเราในวันนี้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่นี้
Thank you that we can experience the power of the gospel in our lives.
ขอบคุณที่เราสามารถได้รับประสบการณ์กับพลังของข่าวประเสริฐในชีวิตของเรา ได้
And therefore, with all our hearts, we agree with the gospel.
ดังนั้นเราจึงเลือกที่จะเห็นด้วยกับข่าวประเสริฐอย่างสุดหัวใจเลย
We thank you for victory and blessings today.
เราขอบคุณสำหรับชัยชนะและพระพรของพระองค์ในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, have a good day. God bless you.
ขอให้วันนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับและพระเจ้าอวยพร